ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมา บอกวิธี ถอด ปีกผีเสื้อตัวนี้ออกมาล้างนะครับ ว่าถอดยังไงบ้าง อันนี้มันเป็น City ปี 13 นะ เดี๋ยวเราจะ ถอดชุดนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้กัน ตัวนี้ก็ออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอดชุดนี้เลย เรายกตัวนี้มันก็จะมีน็อต ตัวนี้1ตัว ตัวใน2ตัว ขัน2ตัวนี้ออก เอาคีมจับออก แล้วก็ถอยออกนะ เนี่ยแล้วเราก็ยกตัวนี้ออกมาเลย มันก็จะโล่ง คราวนี้ตัวปีกผีเสื้อเนี่ย เวลาเราถอด เราก็ปลดสาย มันจะเป็นไอตัวสายไฟคลิปล็อกนะ เนี่ยก็ปลดออก แล้วจะมีน็อตทั้งหมดเบอร์12 1 2 3 4พอถอดชุดนี้ออก มันก็จะหลุดออกมาเลย4ตัวเดี๋ยวผมจะถอดก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยเราก็อย่างที่บอกนะ4ตัวเสร็จแล้วก็จะมีเบอร์10ตัวนี้ มี4ตัวอันนี้ผม เมื่อกี้มันถ่ายคนเดียวมัน เลยไม่สะดวกก็เลย วางกล้อง พอ4ตัวนี้ออกแล้วก็จะใช้เบอร์10ขันเพราะว่าตัวเนี้ยมันจับกับตัวนี้ ตัวปีกผีเสื้ออยู่นะครับเดี๋ยว แล้วก็ถอดออกเลยใช้เบอร์10ถอดออกเลย นี่นะครับพอถอดมา เราก็ยกมันออกมาเลย นี่คือปีกผีเสื้อ นี่นะมันก็เป็นลักษณะนี้ ก็ถอดสายออกให้หมดก็ไม่มีอะไรมากครับล้างปีกผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาด แต่อันนี้ผมใช้โซแนกนะ เอาโซแนกฉีดเข้าไปอย่าเอากระดาษทรายขัดอะไรให้มันเป็นรอยนะเอาโซแนกฉีดแล้วก็ เนี่ยฉีดเข้าไปในรูเนี่ยแล้วเราก็ทำความสะอาด มือเดียวมันจะ เนี่ย ตัวเนี้ย ปีกผีเสื้อเนี่ยมันดันได้ เราใช้นิ้วเนี่ยดันเข้าไปมันจะเปิด เนี่ย มันจะเปิดได้เราก็ฉีดโซแนกเข้าไปทำความสะอาดพวกเขม่าพวกอะไรที่มันติดอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกใส่น็อตเข้าไปแล้วก็ร้อยสายเข้าไปเหมือนเดิมน็อต4ตัวเบอร์ 12นะครับ แล้วก็ใส่กรองกลับเหมือนเดิม แต่เวลา reset อ่ะเพราะว่าเราฉีดเข้าไปเนี่ย พอเราฉีดล้างเสร็จทำความสะอาดเวลาเรา reset อ่ะ เราต้อง ถอด ขั้วลบออกนะครับถอดเพื่อให้มัน reset เราดึงออกก่อนแล้วพอประกอบอะไรเสร็จอะเราค่อยใส่ตัวนี้กลับไปแล้วเดี๋ยวมันจะ reset ข้างมันเองแล้วเครื่องมันจะกลับมาเดินเรียบเหมือนเดิมนะครับ ครับเป็นแนวทาง สำหรับคนที่อยากลองทำเองนะครับ ครับขอบคุณครับ